It's the motherfucking Eagle Double G.
ข้าวครับ หุงข้าวหน่อยพอดีเอาหมูมาด้วย กับผักแล้วเดี๋ยวจะทำผัดผักใส่หมูสามชั้น เดี๋ยวขอหุงข้าวก่อน ตอนนี้ เที่ยงครึ่งพอดี โอเคตอนนี้เราก็ได้มาพักรถตรงนี้นะครับนครสวรรค์ ก็หลบเข้ามาริมหน่อย จะได้ ไม่อันตราย ข้าวเนี่ยมันดีดนานแล้วครับแต่ว่ามันไม่ยอมเปลี่ยนเป็นสี เขียว เห็นไหมฮะ โหนุ่มน่ากินยังร้อนอยู่เลยครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมจะรวนหมู มีหมู สามชั้นเหลืออยู่ รวนเค็มๆกินกับข้าว ง่ายๆ อร่อยอร่อยครับ ใส่เนยเพราะเรา ไม่มี น้ำมัน ซื้อก็เสียดายตังค์ ฝนมาแล้วด้วยครับไม่รู้จะทันหรือเปล่า ลมอย่างแรงเลย ไม่เป็นไรครับ ถ้าไม่ทันก็เดี๋ยวทำในรถ นี่ มีหมูสามชั้นกับ เนื้อแดง แม่สันคอ รวนเค็มกับเนย แล้วก็ใส่ผักกาดขาว ลงไปด้วย พอหรือเปล่าแค่นี้ สันคออีกสักหน่อยไหม พอแล้ว หอมน่ากิน หอมหวานน่ารับประทานมาก ดูบรรยากาศครับ มีต้นตะขบอยู่ตรงนี้ด้วย เอาไม่เฮ้ย ชิมเลยครับ เดี๋ยวให้สุกกว่านี้อีกหน่อยนึง แล้วเดี๋ยวรอผักกาดขาวกินแกล้ม เฮ้ยทำเป็นเล่นไปนะ กับข้าวง่ายๆข้างทาง โอเคเลยอ่ะ ข้าวสวยร้อนๆโอ้โหพระเจ้า ช่างเข้ากันดีเลยขนาดนี้ คลุกเลยครับ โห อร่อยอย่าบอกใคร พอ อร่อยจริงๆอร่อยจริงๆ เก้าอี้ไปไหนวะ ทำเป็นเล่นไปนะ บอกเลย the best กินกับผัก เรามีผักมาด้วย เต้าหู้หลอดเอามานี่กะว่า จะเอามาทำซุกี้ แต่อะไรรู้ป่ะ ลืมเอาน้ำจิ้มซุกี้มากับ วุ้นเส้น ไม่ ตอนแรกในใจกะ จะแวะร้านจ่าวิรัตตรงนั้นนะได้ข่าวว่าปลาร้าทรงเครื่องอร่อยมาก แต่ดูตังค์แล้วมี200ไง คาร์โบไฮเดรต โปรตีน เกลือแร่ กลูโคส จาก ผลไม้ ตะขบ หมดนะ ทำอะไรก็อร่อยเว้ยเด็กคนนี้